เรามาถึงจุด พักรบ
พักริมทางฮะ
พักริมทางหรือศาลาริมทางนั่นเอง
ครับ
ศาลาพักใจเรานะฮะดูนู่นครับ หมอกลงฮะสวยมาก วิวสวยครับ ถ้าดูดีจะเห็นไร่เขาลิบลิบอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวขาวๆนี่แล้วแบบมองไม่ค่อยชัดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะหมอกทั้งนั้นนะครับ อย่าเข้าใจว่ากล้องเราเสีย แต่อีกไม่นานคงจะพังฮะโดนฝนอย่างนี้
สวยจริงๆ ก็สวยจริงๆก่อนอิฐประตูผู้คนต้นไม้ มองทางไหน สวยไปหมด ลงตัวทั้งนั้น
ใครเหยียบขี้ครับ
สีดำๆกับแสงเดิมๆแต่อยู่ดีๆก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องขี้ เรื่องขี้
ใครขี้
ไหน
มีสีสัน
ครับใครเหยียบขี้ครับ
ก้อนไหน
ตอนนี้ครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับ
เช็ค
ใคร
เช็คครับ
คนนั้น
ผมไม่มีครับผมไม่มีครับ
ผมก็ไม่มีครับ
หลังกระจก
ไหนครับเช็คทุกคนครับ
ยิ้มทัก ทาย
ไม่มีครับ
อยู่ทำไม
ใช่
จริงๆชีวิต
เห็น ชัดเลย
มันดี
โอ้ใช่
กว่าวัน
ชัดเลย
ไหนๆรู้ความจริง
มึงมาทำลายธรรมชาตินี่หว่า
ที่แท้เธอเองก็มีฉันอยู่ในใจ วันนี้จึงมีแต่ความสวยงาม สวยเอ่ยดอกรักบานอยู่ในใจให้เธอเก็บไว้แทนถ้อยคำ คนเหงา
ธรรมชาติสวย
เขาฝากไว้ถ้าใครถาม
ลองมองที่พื้นนี่ครับ พื้นครับโอ้โห พวกมีแต่ขยะครับขยะทั้งนั้นเลย ทำลายธรรมชาติกัน มาดูครับมาดูนี่มาดูนี่ ดูข้างบนครับ กราฟฟิตี้ภาษาไทย นะฮะในกราฟฟิตี้ครับ ไม่รู้จะประกาศประกาศใครรู้เรื่องอะไร นี่ครับรักน้องฝ้าย นี่ฮะ นี่ครับดูนี่เอ่ย ศาลาคุณหลวง ศาลาทางหลวง สร้างด้วยเงินภาษีของท่าน ช่วยกันรักษา
แต่ว่า
แต่ว่า ก็มีอยู่จิ้งจกอยู่ตัวเดียวครับที่รักษาอยู่นะฮะ ตอนนี้เรา เราผมว่านะ เรามาช่วยกันเก็บขยะดีกว่า
ไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวช่วยเก็บขยะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานเราเก็บอยู่
ทีมงาน Lornjorn นะฮะที่มาด้วยกัน
ครับผมทีมงานเราอยู่เก็บอยู่ครับ
เราจะช่วยกันทำความสะอาด ที่จุดพัก รถชมวิวที่ภูเรือนะฮะ
สวยเอ่ยดอกฟ้าตอนหน้าแดงๆขอเธออย่าแกล้งทำเฉยเมย
รักษาธรรมชาติเลยนะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ เราไม่รู้จะเคลียร์กันยังไงฮะแต่ว่าเราช่วยเก็บบริเวณรอบๆไปรวมไว้
วัน
ตรงจุดนี้
นี้เนาะวันนี้ดีจังเลย
มีถุงยางด้วยเหรอ
ครับไหน
นี่
เนี่ยครับ
ร่องรอยการใช้ฮะ
ไม่อยากจะมือไปแตะครับ ไม่รู้ไปโดนที่อะไรมาบ้างครับ นี่ครับ โอ้ย คนใช้เล็กด้วยครับ
เพราะว่า
สี่สิบเก้าครับเล็กสุดเลย
สงสัยจะเป็นเด็กมัธยมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผิวเรียบครับชนิดผิวเรียบ
อ่ะครับเก็บไปทิ้งครับเสื่อมมากฮะ
เก็บไป เก็บไปทิ้งใช่ไหมครับ
เติ้งผู้ <laughs> ยึดอกพกถุง
นี่ครับเราเจอหลักฐานคือถุงยางอนามัยขนาด สี่สิบเก้ามิล ชนิดเรียบ ของแจกด้วยครับห้ามซื้อห้ามขาย
แต่ปกแต่ว่าก็วิวก็สวยดีนะ
วิวก็สวยแปลว่า
ก็แถวนี้ก็โอเค แต่
สงสัยสงสัยสงสัยทำกิจกรรมไปแล้วก็ดูหมอกไป
จะ
ถ้าจะสนุกนะดูลองดูบ้างไหม
ไม่มีใครเห็นแล้วไม่มีใครเห็นหมอกลงดี
อย่าทำครับ
อย่าทำนะครับ
อย่าทำว่าอย่านะฮะธรรมชาติ
ธรรมชาติเสียดายครับ
เข้าใจว่ามันได้ฟีลแต่ว่าอดกลั้นนิดนึง
อันนี้นึงครับถุงยางอนามัยครับเพื่อ
เห็นแล้วมีอารมณ์เลย
นี่ครับนอกจากเราเจอถุงยางแล้วเราเจอหลักฐานอีกทีหนึ่ง กางเกงในครับ
คือกางเกงในของรู้สึกว่าจะเป็นของเด็กนะฮะ
เด็กครับน่าจะเป็นเด็กผู้หญิง
ถ้าดูถ้าดูจากตรงนี้มันมีลายการ์ตูนอยู่นิดนึงนะฮะ
นะฮะ
เป็นแบบสามตัวห้าสิบ
สามตัวห้าสิบ
ตามตลาดนัดบ้านเรา
เราเราคิดในแง่ดีอาจจะเป็นเด็กขี้แตกแล้วก็ทิ้งไว้
ใช่แต่ว่าคิดแง่ร้ายก็เป็นคน
นะครับ มาไอถุงยางเมื่อกี้ละครับ
<laughs> ไอ้ทุกอย่างที่มันทำ
ใช่ครับคนเดียวกัน
มัน ทำแล้วทิ้งไว้ฮะ
ลืมไว้ลืมไว้
รู้ความจริง ที่แท้เธอเองก็มีฉันอยู่ในใจ
ก็เดี๋ยวเรา
วันนี้จะมีแต่ความสวยงา
ขึ้นไปภูเรือ ขึ้นไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
พาไปชมเสน่ห์ของหมอก
ม
ครับ
สวยเอ่ยดอกรักบานอยู่ในใจ
อันนี้มันเป็นเจลล้างมือครับ
ให้เธอเก็บไว้แทนถ้อยคำคน
ทั้งได้แต่ใดมาเราได้มาจาก ป้า ที่เชียงคานที่เราไปพักโฮมสเตย์
ป้า
เหงา
เขาให้
ละไม
เขาฝากไว้
ป้าป้าละไม ป้าละไมไทยแลนด์เขาให้มานะฮะ
ถ้าใคร
ป้าให้ข้าวต้มหมูไปด้วย
ถาม
ให้ให้ข้าวต้มหมูด้วยเหรอ ป้าให้ข้าวต้มหมูด้วยครับ
สวยเอ่ย
เป็นเสบียง
คล้ายๆกับข้าวต้มมัดที่เป็นใส่กล้วยแต่ว่า
ดอกฟ้าตอนหน้าแดงๆ
ไม่ใช่ไส้กล้วยเป็นไส้
ขอเธออย่าแกล้งทำเฉย
อ๋อนี่นี่
นี่คืออภินัน
เมย วัน
ทั้งหมดนี้เป็นอภินันทนาการจากป้าละไมฮะ
นี้เนาะ
ป้าละไมครับ
ณเชียงคานด้วยนะฮะ
นี่ฮะนี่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 เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ป้าอะไรนะ
ป้าปุ้มปุ้ย
ป้าปุ้มปุ้ยครับ
ป้าปุ้มปุ้ย
ป้าแกน่ารัก
หรือว่าป้าละไมณเชียงคาน
ป้าแกน่ารัก
น่ารักมากครับก็ถ้ามาเชียงคานแวะไปหาป้าละไมได้เป็น
อ้วนอ้วน
เพราะว่าป้าแกเปิดโฮมสเตย์อยู่นะฮะ
คนน่ารัก ใช่ครับ
ไม่แพงนะคะไม่แพงนะฮะ
ไม่แพงมากครับ
เดี๋ยวเราไปเจอที่ภูเรือแล้วสิ่งนี้เราจะเก็บไว้กินที่ภูเรือฮะ
ครับผม
สวยเอ่ยดอกฟ้า
ต้องขอบคุณป้าละไมด้วยครับ
ครับผม
ตอนหน้าแดงแดง
มีอาหารให้เรากิน
ขอเธออย่าแกล้งทำ
เราไม่ค่อยมีอะไรกินกันหรอกครับ
เพราะเราหมดเงินแล้ว
เฉยเมย
หมดแล้วครับวันสุดท้ายแล้วหมดตังค์ครับ
วัน นี
ครับ
้
ถ้า
ผม
เนาะวัน
ไม่มีข้าวต้มป้าแกก็ไม่รู้จะแดกอะเอ้ยกินอะไร
ดีจัง เล
โทษทีครับ
ย
แป๊บ
นี่ก็คือสภาพ หลังจากที่เก็บแล้ว
ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดูดีขึ้นเยอะฮะช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ ก็เดี๋ยว ไปไหนมาไหนก็ช่วยเก็บนิดนึงนะฮะ ล่อนจ้อน ขอร้องครับ ธรรมชาติได้อยู่กับเราไปตลอดไปนะครับ เจอกันฮะ